เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Sans ในมือถือนะครับผม อันนี้เล่นบนเว็บนะครับผม เอาไปเริ่มกันเลย โอเคกด A ไปต่อ พร้อมนะ มา ปิวโอ้โห ตูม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  มา มากันปิว ผ่านไป หลบหลบ หลบหลบ หลบ หลบ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่า Undertale คืออะไรนะครับ มันจะเป็นเกมต่อสู้ธรรมดานะครับผม เราจะเป็นฝั่งหัวใจนะครับผมในที่เลื่อนอยู่นะครับผม แล้วเราก็ต้องโจมตีศัตรูนะครับผม แล้วไอ้นี่มันก็หลบนะครับผม เพราะมันมีเลือดแค่หนึ่ง เดี๋ยวเช็คให้ดู นี่มันมี Attack แค่หนึ่ง Defense แค่หนึ่งแล้วเลือดก็น่าจะหนึ่งนะครับผมศัตรูที่ง่ายที่สุด โอเค คือเราต้องกดการโจมตีนะครับผมเราเป็นหัวใจเนี่ยเราต้องกระโดดแล้วก็หลบไป โดน damage เลือดจะลดนะครับผม แล้วก็ กด item กินยาเพื่อเพิ่มเลือดได้นะครับผมนี่ แล้วก็นี่ลองของ นี่กระดูก หลบกระดูกไป นะปิ้ว เราตีอะไรมันก็หลบได้ดีครับเนี่ย โอเค ถ้าผมเล่นในคอมนะผมเล่นคล่องนี้ มา โอ้ ฮีโร่เพิ่ม40มาตูม อันนี้ชื่อว่าแก๊สเตอร์บัตเตอร์นะครับผม เลือดทีไรก็โดนอยู่ดีนะครับนี่เอาพิษออกไปก็เลือดเพิ่ม โอ้โหเลือดของขึ้นมาหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ตี นะ ใช้เลือดให้คุ้มนะผมแล้วก็กินของ นะปุ๊บปุ๊บ โอ้โหเลือด ของกินก็เหลือที่เราอย่างเดียวของก็เป็นของเต็ม แต่ก็ไม่มีใช้ ติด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  ไป ฟิว โอ้จะโดน โอ้ จะโดน นะ เราตียังไงมันก็หลบได้อยู่ดีครับ ที่ผมตีนะมันเกี่ยวความแรงนะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับที่ที่ผมตีนะถ้าตีตรงกลางเนี่ยมันจะตีแรงมากนะครับผม แต่นี่มันหลบอยู่แล้วตีตรงไหนมันก็ตีไม่โดนนะครับผมแล้วมันก็ตีเร็วๆ แล้วก็ว่าผมอีกทำไมไม่กดตีตรงที่มันหลบล่ะ ไม่ใช่การโจมตีแบบนั้นนะครับผม เนี่ยถ้ากดตีตรงกลางมันจะแรงนะครับผมต้องกดให้โดนตรงกลางถึงกดยังไงก็ไม่โดนนะครับผม แล้วเป็น monster ตัวอื่นนะมันจะตีโดนนะครับผมไม่หลบ เนี่ยดูเนี่ยมันเกี่ยวความแรงครับมันก็ตีให้โดน ว้าวว้าว โอเค นะผมจะพาหลบพยายามหลบให้ได้นะครับตอนนี้ อ้าวมันเหนื่อยแล้วเว้ย ขอตัดดีกว่าคลิปยาว มาเอา noodle ไปเลย มันมีเลือดเต็ม ปัง ไป ผมเล่นมาจนจำการโจมตีของมันได้หมดแล้วนะครับผม โอ้ โอ้โดนอีกแล้ว คลิปนี้มันยาวมากเลยครับผมแค่4 นาทีมันก็400 เมกแล้วครับผมเครื่องผมที่มีพื้นที่น้อยอยู่แต่ก็อยากอัดคลิปอยู่ดีก็เก็บไปดู โอเคนี่ลง เอาพายไปเลยเลือดเต็ม ของกินหมดแล้ว เลยที่ในติด มาเตอร์อันใหญ่ มาดูกันว่าผมจะตายเมื่อไหร่นะครับผม มาเลือดผมก็ใกล้หมดแล้วครับผม รอพิษหมดผมก็ตายแล้ว โอเค Special Attack แล้วครับผม ผมตายแล้วแหละ ผมเดาให้เลย หากูหลบได้ไงวะ เฮ้ แต่ว่า ถ้ากูหลบได้นี่ โอ้โห ตบมือให้ตัวเองเนี่ย ท่านี้แหละโคตรแรงแล้วมันหลบยากกว่านั้น โอ้โห Gather Water Cycle มา ผมจะมาเล่นต่อตั้งแต่เมื่อกี้นะครับ Special Attack ใช่ไหม เดี๋ยวเล่นให้ผ่าน จากนี้ไปต่อ มา โอ้โห ตีแรงมากเลยนะ Gather Water Cycle เนี่ย ยังผมตายแล้ว มาเทเลที่ไหน นี่ผ่านแล้วครับผม ตัวเกมจริงก็ไปเล่นใน Undertale นะครับผม เล่นในคอมเท่านั้นนะครับ ต้องซื้อเท่านั้นนะครับผม ซึ่งผมก็มีแล้วนะครับผม แต่ผมเลือกที่จะเล่นในมือถือนะครับผม เพราะผมอยากลองดูบ้าง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์ด้วย 8 นาทีไอ้สัตว์ พื้นที่เต็มแน่นอน